เอ๊ะก็เนาะวางแผนเนาะ
ครับวันนี้เป็นเบื้องหลังของงานนะครับนะเบื้องหลังของงานงานจะสำเร็จ เรามาวันนี้มาดูที่เบื้องหลังนะการเบื้องหลังงานก่อนที่จะเกิดงานขึ้น นะครับก่อนที่จะเป็นงานที่หลายๆท่านหลายๆคน นะครับวันมาร่วมงานแล้วก็จะโอ้ชื่นชมชื่นชอบ แต่หลายท่านหลายคนไม่เคยดูเบื้องหลังการทำงานนะวันนี้เราจะมาเก็บรายละเอียด ในเรื่องของเบื้องหลังการทำงานซึ่ง ให้ภาพอธิบายเองนะ นะให้ภาพเป็นผู้อธิบายนะครับ ครับเกือบจะดึงสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ